ของเรานะครับ วันนี้มาแชร์ให้ฟังเร็วๆนะครับ ว่าการควบรวมของเรานั้นน่ะดียังไงได้ประโยชน์ยังไงกับลูกค้านะครับ ฟังจบอย่าลืมนะครับสองซ้ายขวา มีทั้งซิมทั้งขายแพ็กเกจพร้อมมือถือนะครับ ลองไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับผมในประเทศไทยตอนนี้ครอบคลุมหมดเรียบร้อย เพราะเครือข่ายเราสามารถรวมมิ่งช่วยเหลือกันสตาร์ทจาก สาม เดือนนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ยี่สิบห้า ล้านเลขหมาย ตอนนี้สอง สองบริษัทเนี่ยมีเบอร์ทั้งหมดนะครับ ห้าสิบ จุดประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ด ห้าสิบจุดแปด ล้านเลขหมาย ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย ไปโรมก็คือได้ใช้ประโยชน์ของสัญญาณร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครใช้เบอร์ของ True หรือ ดี แท็ก อยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกที่สัญญาณจะช่วยเหลือกันและกันอยู่ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากพูดให้ลูกท่านลูกค้าฟังและรู้สึกมั่นใจนะครับ ในการรวมตัวครั้งนี้ของ True กับ ดี แท็ก และครอบครอบคลุมที่สุดในประเทศไทยเรื่องที่หนึ่งอันนั้นคือเวลาคุณออกนอกบ้านเลย แต่คุณอยู่ในบ้านคุณยังมี True Internet ของเรานะครับ Gigatex ตัวนี้อยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านออกนอกบ้าน เราดูแลคุณตลอดเวลาที่เรื่องเครือข่าย ชีวิตมีการพบหมอนะครับ ได้ฟรีผ่านออนไลน์ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเรามอบให้แพ็กเกจนี้ อีกอันนะครับ สุดท้ายตรงนี้ เดี๋ยวเราตัดเข้าเลยป่ะหรือว่าคุณเก็บคุณก็คงเห็นโฆษณาตัวหลักๆของเรามาแล้วทั้งหมด
เราจะมีช่องทางที่จะสามารถ redeem ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ใดๆก็ตามนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราจะผนึกกำลังออฟไลน์คือร้านค้าของเราคู่ค้าของเรานะคะที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าท่านต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อซิม มีปัญหาเรื่องสัญญาณหรืออะไรนะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า นะคะและนี่คือนะคะอีกหนึ่งวันนะคะของเรานะคะหรือเปล่าแหมเหมือนเขาออกมาจากซีรีส์เมื่อกี้เลยเนาะ
สวัสดีเจ้าผมนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
อ่า น่ารักมากเลยอ่ะมันแบบเหมือนซีรีส์เมื่อสักครู่นี้มากๆเลยนะเมื่อคือเมื่อส่งไปดู อี พี ที่ห้า อี พี สุดท้ายพร้อมกันเลยค่ะ
บอกแบบไหนซีรีส์สุดท้าย
ใช่ บอกกับเชื่อว่าน้องเฟิร์นก็อยากอยากฟังเนาะอยากฟังเนาะเราก็อยากฟังเนาะเออ
เอ้ย
เปลี่ยนพวกไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องนายกับใบเฟิร์นนะคะบอกสดๆกันตรงนี้เลยดีไหมคะ ไหม
ได้ได้ได้
อยู่ด้วยกันตรงหน้าตรงนี้ต้องบอกแล้วค่ะน้องนาย
อ่าโอเคโอเค ก็เอ่ออยากจะบอกครับว่า เวลาที่มีกันและกันเนี่ยมันดีมากเลยเนาะ
โอ๊ยเขินไม่ไหว
เวลามี True และ ดี แท็ก อยู่ด้วยกันมันดีมากๆเลย
มันดีมากๆเลย
อ่
โอ้ยสัญญาณโอ
ทุกคนทราบไหมครับว่ามีฉากในภาพยนตร์ที่เรามาถ่ายทำกันที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ
้ ใช่
ใช่เรามาถ่ายกันอยู่ สามสี่ วันเนาะตอนนั้นแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนกันเป็นตอนต้นของเรื่องนะครับก็
ใช่ใช่ นักเรียน
ใช่อ่านะคะงั้นถามกันต่อนะคะหลังจากที่
ดีใจ
ตอนนี้เชื่อเลยว่าลูกค้าทุกคนจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่มันแบบคูณสองอ่ะดีใจทั้งในฐานะพรีเซนเตอร์แล้วก็ดีใจในฐานะลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ อ่าน้องนายล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเป็นพรีเซนเตอร์คู่แห่งปีในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็ดีใจมากๆเช่นกันครับก็ตื่นเต้นเนาะเราก็จะพูดเสมอว่าถ้าได้มาทำงานด้วยกันจริงๆจะเป็นยังไงก็สนุกในการทำงานถ่ายทำทุกอย่างด้วยนะครับแล้วก็ดีใจที่มาเป็นครอบครัว
อืม
True ดี แทค ในสัญญาณ ห้าจี ที่ดีสุดในประเทศไทยครับ
ใน
ระดับโลกเขามีครบครันค่ะ
ใช่
ฟรีถึงสิ้นปีนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น True ไอ ดี Viu วี ที วี ไอ ฉี โอ้โห
เชียงใหม่ที่แรกเลยค่ะทั้งสองท่านมาแอวเหนือกันนะคะชาวเชียงใหม่ก็
ครับเหมือนเดิมกดไลค์ที่นะครับผม
สัญลักษณ์ Multiverse นะคะเรียนเชิญค่ะอ่า
โอเค
ลำดับนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะ